คุณตาทานข้าวผัดปูนะคะ คุณตาคุณยายทานข้าวผัดปูนะคะ สวัสดีค่ะ
อิ่มละ
เอ๊ะอิ่มจริงๆเหรอเนี่ย ไอ้ยา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยายอิ่มแล้ว คุณยายทานอิ่มแล้วค่ะ
ยายไปก่อน ยายไปโรงพยาบาล ไม่ยายไป
<laughs> สวัสดีค่ะ
ยาย
เนี่ย
ไหนยืนกันหางตากัน
ไปโรงพยาบาลเนี่ย
วันพุธ
ไปอีกไปอีกเดินไปอีก
วันนี้วันพุธ
ไหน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 เออจ้าจ้า
นะ
ชูใจหน่อยเออสวยสวยสวยจ้าจ้า
วันนี้ยายไปโรงพยาบาลเนี่ย
พรุ่งนี้ก็ลงบันค่ายไง
วันค่าย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ คุณตาคุณยายทานข้าวผัดปูนะคะ มื้อกลางวันค่ะ ทานข้าวกันหรือยังคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาร่วมชมและคอยให้กำลังใจคุณตาคุณยายนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเฮงรวยๆถูกหวยถูกลอตเตอรี่การงานเจริญก้าวหน้าค้าขายเจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ คุณยายกินข้าวอิ่มก่อนคุณตา วันนี้คุณยายคุณตาทานข้าวผัดปูนะข้าวผัดปูนะคะ สวัสดีค่ะ ทานข้าวกลางวันกันหรือยังคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกท่านทานข้าวให้อร่อยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ คุณตาทานข้าวผัดปู คลุกกับไข่ตุ๋นด้วย <laughs> ขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะคะ ถ้าลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวจะติดตามกลับนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ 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 คุณตาทานข้าวกลางวันนะคะ เมื่อกี้คุณตาเพิ่งกลับจากโรงพยาบาลนะคะ หมอนัดนะคะ กลับมาถึงบ้าน ก็กินข้าวผัดปู ซื้อจากร้านแรก ใกล้ลง เจ้านี้อร่อยมากค่ะ คุณตาคุณยายชอบกิน ซื้อจากร้านแรก ใกล้ลง เจ้านี้อร่อยมากค่ะ คุณตาคุณยายชอบกิน ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้าร่วมชมและคอยอยู่ให้กำลังใจคุณตานะคะ ขอบคุณมากค่ะ คุณตาชู2 นิ้วแล้ว ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเฮงรวยๆถูกหวยถูกลอตเตอรี่การงานเจริญก้าวหน้าค้าขายเจริญรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมานะคะ สวัสดีค่ะ พ่อหลับตาเคี้ยว <laughs> พ่อ กินคำหนึ่งก็พ่อก็หลับตาเคี้ยว <laughs> สวัสดีค่ะ คุณตาเพิ่งกลับจากโรงพยาบาลหมอนัด
เขาบอกดีทุกอย่าง หมอคนนี้จะเป็น
<laughs>
คนไข้ ไปรับไว้
จ้ะ
ในห้องไอ ซียู
เออใช่
จะคุมหมดเลยนะหมอคนนี้นะ
เขาประจำอยู่ตรงนั้นเขา
หมอคนนี้ จัดโปรเฟสชั่น เขาก็ดูแลทุกอย่าง
ขอบคุณที่กดไลค์ให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะคะ